อไปนี้ไม่ต้องมาช่วย เอาเป็นว่า ผมต้องขอโทษทางมูลที่วันนี้นะฮะ เพื่อความ สบายใจ ผม ขอลาออก จากมูลนิธิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาเป็นกังวลเรื่องผม ว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถาบันและทำให้คนมาต่อว่ามูลนิธิอย่างนั้นอย่างนี้นะครับไม่เป็นไรครับผมจะใช้นายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ซึ่งไม่มี นะครับไม่มีมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ ผมผมต้องขอโทษ เพราะผมต้องทำมันมันมาถึงที่สุดแล้วทุกวันนี้นะมันมาถึงที่สุดแล้วมันหนักกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเกี่ยวกับสถาบัน และวันเนี้ย พวกคุณจะไปสถานทูตเยอรมันเพื่ออะไร ผมถามหน่อย ผมถามหน่อย ตอนนี้ผมไม่ใช่มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับผมเป็นคนธรรมดาเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปว่าอะไรมูลที่ไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น